สวัสดีค่ะพบกับดิฉันสมศรีหีเหลือมทองในรายการครบถ้วนขบวนข่าวค่ะ ค่ะดิฉันได้รับรายงานจากชาวบ้านที่นี่นะคะ ว่าพบศพของนางสาวจิ๋มเป๋นอนเสียชีวิตอย่างอนาถที่กระท่อมแห่งนี้ค่ะ สภาพศพนอนตาเหลือกเอามือปิดจมูก มีกลิ่นเหม็นมากเหม็นจนแมลงวันไม่กล้าตอมเลยค่ะคุณคะ นายคงคอยได้เล่าว่าตนกำลังไต่กบอยู่นั้น ตนเหลือบตามาเห็นนางสาวจิมเป๋นอนทางขาอยู่ในกระท่อมคนเดียว คิดว่านางสาวจิมเป๋กำลังนอนหลับอยู่ ตนเลยเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาทันที จะเข้าไปซี่นางสาวจิมเป๋แต่นางสาวจิมเป๋เสียชีวิตแล้ว ตนเลยรีบไปแจ้งตำรวจ แพทย์ชันสูตรศพออกมาแล้วว่า น่าจะนอนเหม็นหีตัวเองตาย เพราะสภาพศพนั้นนอนทางขาแล้วเอามือปิดจมูกอยู่ สนับสนุนข่าวโดย พัดลม HATARI เป่า Pi Pi ก็แห้ง และท่านสามารถรับชมคลิปข่าวย้อนหลังได้ทางช่องใครช่องมันพนิดาถ่ายภาพสมศรีหีเหลือมทองรายงานสวัสดีค่ะ
เธอเป็นเธยมังสิกาไทย เย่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  ใครกระเทยใครกระเทย มังสิกาไทย